หนูไม่ชอบน้องค่ะ ผมก็ไม่ชอบพี่นัทชาครับ
เฮ้ยสองพี่น้องไม่ถูกกันเป็นเรื่องแล้ว
แย่แน่ๆเลยอ่ะ แหมยอง
จับเบาๆนะนะจ๊ะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้ยองตัวอ้วนขึ้นตั้งเยอะเนาะ อ่ะยองกินข้าวเก่งแล้วนะชากินข้าวเก่งหรือยัง
หนูเคยจับเบาๆจับอย่างนี้
อ่ะสา นี่กำลังเล่นกับยองอยู่
สามีอะไรคะ
เอ้ยกวงสามีเรื่องจะมาบอก
เอ้าเรื่องอะไรอะสา
เออ สาวาสิพานไอ้น้องของนัดชามาอยู่ด้วย
ฮะนัชชาไม่มีน้อง
มี
ไม่มี
มี
ไม่มี
ก็สาบอกว่ามี ไอ้กวงจะมาเถียงสาทำไม
เฮ้ยจริงด้วยแค่คุณไปเถียงเขาทำไมคะเขาเป็นแม่นะคะเขาบอกมีก็มีสิคะ
เอ้าสานัชชามีน้องทำไมเธอไม่เคยบอกอ่ะ
ก็ไอ้กวงไม่เคยถามอ่ะ
จีแคมูลเคยถามเขาไหมคะ
ไม่เคยอะค่ะ
ตกลงนัชชาหนูมีน้องจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะ มีน้องชายฝาแฝด
โห
น้องชายฝาแฝด
เป็นฝาแฝดกันค่ะ
เหรอคะ
ใช่
ทำไมไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ย
ก็เขาบอกว่าแคมูลไม่เคยถามเขาไงคะ
นี่แล้วเธอไปคลอดมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
คลอดวันเดียวกับนัดชาเลย
ใช่เป็นฝาแฝดกันไงคะ
ไม่น่าเชื่อเลย
จริงเหรอ งงไปหมดเลยนะนัชชาตกลงหนูมีน้องจริงๆเหรอ
จริงค่ะ
ฮะนัชชาแล้วน้องหนูเขาชื่ออะไรล่ะคะ
ชื่อนัทเท
หา
นัท
นัชเช
ใช่แต่หนูไม่ชอบน้องดื้อหรอกนะ
เอ้า
ทำไมไม่ชอบอ่ะ
ทำไมหนูไม่ชอบน้องคะแล้วยังไปเรียกน้องว่าน้องดื้อด้วยอ่ะ
แล้วทำไมเรียกน้องว่าน้องดื้อ
นัทเชนน่ะชนมากเลยชอบปีนนู่นปีนนี่ปีนนั่น
หา มีมนุษย์บนโลกใบนี้ที่ซนกว่านัชชาด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิ
ชนกับหนู100 เท่า
ซนกว่า100 เท่า
ไม่ต้องโอ้ไม่มีทางไม่มีทางใช่
ไม่มีทาง นัชชาเนี่ยซนที่สุดในโลกละไม่น่าจะมีใครนะซน
ใช่ไม่มีใคร โดนซื่อกว่านัชชาแน่นอน
จริงนัทเชชนมากแม่เลยไม่พามาด้วย ให้อยู่ประเทศลาว
หรอ
ไม่น่าจะใช่นะ
อ่ะนี่แล้วตอนนี้นัชเชเขาอยู่ลาวเหรอ
อ๋อเมื่อก่อนอยู่ประเทศลาวเดี๋ยวตอนนี้อยู่ประเทศไทยแล้ว
เอ้าเอามาไทยแล้วเหรอเอาแล้วจะมาที่นี่เมื่อไหร่อ่ะมาบ้านเราเมื่อไหร่
แล้วจะมาบ้านเราเมื่อไหร่
มาแล้วอยู่ข้างล่าง
ฮะ คือนะเดี๋ยวนะ
ข้างล่าง
สาบอกว่านัทเชจะมาอยู่ที่นี่คือมาอยู่บ้านพี่ใช่ไหม แล้วก็มาแล้วทำไมไม่บอกล่วงหน้า
นั่นสิทำไมไม่บอกเรื่องนั้นยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย
ก็บอกแล้วไง
บอกตอนนี้เหรอ
ไม่เอาไม่เอาหนูไม่ชอบนัทเช
โอ้ยทำไงดีคะวุ่นวายแน่เลยคราวนี้นัชชายิ่งไม่ชอบน้องอยู่ต้องป่วนก่อเรื่องแน่เลยค่ะ
นั่นสิ
เดี๋ยวไอ้กวงเดี๋ยวไปรับนัดเชขึ้นมาก่อนเด้อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาทำไมอ่ะ
นัชชาไม่ชอบน้องอีก
เอ้า นัชชาทำไมไม่ไปลงไปรับน้องกับแม่อ่ะ
หนูไม่ชอบน้องนัทเช น้องนัทเชก็ต้องชอบมาแย่ง ของเล่นหนูอีกด้วยแต่ของเล่นหนูพังหมด
ไอ้ช่วงนัดเชมาแล้ว
เฮ้ย นัดเช
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวั
สวัสดีครับ
สดีครับอันนี้ถามชื่อน้องถามชื่อน้อง
สวัสดีค่ะเดี๋ยว แล้วชื่ออะไรจ๊ะชื่ออะไรจ๊ะหนู
นับเช
นัดเช เฮ้ย
จะตกหัวตัวเอง
เดี๋ยวนะ หน้าเหมือนนัดชาเป๊ะเลย
เดี๋ยวนะ ตัวก็ผอมๆเหมือนกันเข้ากันเลยอ่ะ
เออ นั่นสิเฮ้ย
นี่ หนูมาจากไหนครับ
มาจากประเทศลาว
ลองครับ
นี่เหมือนนัดชามากๆเลยนะเนี่ยโอ้ยอยู่มาถึงก็มากอดเลยโอ้ยช่วยด้วยเคมูนช่วยหนูด้วยเคมูนช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่ มันก็โอ้โห ตายละ นัชเชนัชเช นัชเชก็เขาเป็นฝาแฝด เป็นไงบ้างลูก ตายละนี่ก็เขาเป็นฝาแฝดกับนัชชาก็ต้องเหมือนกันเป๊ะเชะเดะอย่างนี้
ถึงได้เหมือนกัน นั่นสิเฮ้ยแต่ทำไมหัวหย่อยขนาดนี้เนี่ย
นั่นสิทำไมผมหยิกอะสา
เออตอนเด็กเขาโดนไฟดูด
ฮะไฟดูด
หัวเลยฟูจนถึงทุกวันนี้
หัวฟูจนถึงตอนนี้เลยเหรอเนี่ย
แต่ก็สวยดีนะเนี่ยแปลกดีน่ารักดีน่ารักดีนัชชามาหาน้องสินี่น้องมาแล้วอะ
น่ารักดีน่ารักดี
หนูไม่ชอบน้องค่ะผมก็ไม่ชอบพี่นัชชาครับ
เฮ้ยสองพี่น้องไม่ถูกกัน
แย่แน่ๆเลยอ่ะ
เป็นเรื่องแล้ ว
นัชเชจะมาเมืองไทยทำไมเนี่ยนี่บ้านเราไม่ใช่บ้านนัชเชมันเกี่ยวอะไรกับพี่ครับมันเรื่องของผม
โอ้ยใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นโอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
พร้อมบวกพร้อมบวกใจเย็นๆนะลูก
โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยแม่
เออสองคนนี้เขาไม่ค่อยถูกกัน
โอ้ใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็นๆลูกเฮ้ยหนูรู้จักเด็กจิ๋วไหม
เคยดูคลิปเด็กจิ๋วไหม
หนูไม่ชอบดูคลิปไร้สาระครับ
เฮ้ยโอ้
ไม่ต้องมานั่งซบเลยมีสาระหรอกอ้าวนี่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรตัวนี้นี่
แล้วรู้จักโมฮยองไหม
ไม่รู้จักที่ว่าหนูเลี้ยงแพะหนูชอบอุ้มมันมากอด
ฮะ เอามากอดแบบเนี้ยเหรอ
สาจริงหรือเปล่าบ้านเธอเลี้ยงแพะเหรอ
สัตว์เลี้ยงเลยเหรอ
อยู่ที่บ้านผมเข้าป่าล่าสัตว์ครับ
อาหารที่กินนี่ไปล่าเองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยแล้วไปล่าอะไรอ่ะ
โอ้ย แล้วกินอะไรอ่ะ
กินกบกินแขบกินจิ้งจกกิน
ที่บ้านเธอกินอย่างที่นัทเชพูดเหรอกินกบกินเขียดอะไรเงี้ยเหรอ
กินจิ้งจกเหรอ
กินกบกินเขียดแต่ไม่ได้กินจิ้งจก
อ้าวนัทเช
โอ้ยยังช่วย
แกล้งป้าเหรอเดี๋ยวเหอะ
เช โอ้ยตกใจหมดเลย
นี่นัชชาหนูอย่าไปไม่ชอบน้องสิน้องก็เป็นน้องหนูแท้ๆนะหนูต้องรักน้องน้องอ่ะไม่ซนหรอกหนูต้องเปิดใจกว้างๆ
ไม่ได้ค่ะ
อ้าว เอานัชชาโอ้นัชชาหนีไปแล้วอ่ะนัชชา
เอ้า ไปน้อง
น้องพิมพี่สาวไปดูสินัชชางอนแล้วงอนแล้ว
พิมไปน้อง นัชชา
นัชชาโอ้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 ไหนไหนมาคุยกันก่อน
นัชชามานี่มาพี่พิมจะอธิบายให้ฟังคนเราอะนะเขาต้องรักกันเป็นพี่น้องกันต้องเข้าใจกันพี่ว่านะน้องนัชเชอาจจะไม่ซนก็ได้เนี่ยดูเขาก็เรียบร้อยดีนี่เขาก็แค่แบบว่าอาจจะแบบว่าซนนิดเดียวอย่างนี้หรือเปล่าไม่น่าจะซนมาก
เออใช่ เออใช่ เด็ก เด็กๆก็ซนๆนิดหน่อยตามภาษาเด็กเนาะให้โอกาสน้องนะไม่
นั่นสิ ให้โอกาสน้องได้ไหม
ได้ไหมคะ
ไม่ได้เถอะ
ทำไมล่ะนี่ฟังนะ
โอ้ได้เถอะได้เถอะนะ
ไม่ได้
นัชชาฟังพี่พิมพ์นะเวลาเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราต้องรักกันถ้าเกิดเราไม่รักกันเราไม่ชอบกันนะเราก็จะอยู่ร่วมกันไม่ได้เลยแล้วเวลาไปเจอคนอื่นนัชชาก็จะไม่ชอบคนอื่นแล้วก็อยู่กับใครไม่ได้เลยนะ
โอ้นี่ ใช่ใช่ นี่ป้าจองจะบอกให้ว่าตอนนัดชามาใหม่ๆนะพี่พิมพ์เขาก็ยังเปิดใจรับนัดชาเลยแล้วเราก็เล่นด้วยกันได้งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูน้องนัดเชดีไหมว่าน้องนัดเชเล่นอะไรอยู่แล้วน้องนัดชาก็ไปชวนน้องเล่นดีๆโอเคไหมคะ
เราต้องเปิดใจ ใช่
หนูจะให้น้องเป็นคนไข้
แล้วหนูเป็นหมอเหรอ
ใช่
โอ้ได้น้องนัดเชต้องเล่นเป็นแน่เลยป่ะ
โอเค เก่งมากนะ ไปกันไปกัน
ไปดูน้องกันป่ะ
บ้านพี่รับชาสนุกจังเลย 1 2 5 5 สนุกจังเลย นัดเช เฮ้ยของเล่นหนูพังหมดเลย แง่ของเล่นหนูพังหมดเลย
โอ้ ยนัชชาเก็บเลย
จริงด้วย
โอ้โห
อุ้ยแรง
ตายแล้วนี่น้องพิมพ์สงสัยต่อไปเนี้ยบ้านเราอะ
ต้องลุกเป็นไฟ
ลุก